สภาองค์กรของผู้บริโภคและ 12 หน่วยงานอยากเห็นตั๋วร่วมราคาไม่เกิน 10% ของค่าจ้างขั้นต่ำเท่ากันทั่วประเทศค่ะหลังร่างพรบตั๋วร่วมผ่านสภาวาระแรกและรัฐมนตรีช่วยคมนาคมบอกว่าอาจได้ใช้จริงภายในเดือนกันยายนปีนี้แผนไปฟังมุมมองของสภาองค์กรของผู้บริโภคและ
ซึ่งเรามองว่าตัวพรบฉบับนี้เนี่ยนะ
12 หน่วยงานซึ่งเปิดเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเรื่องนี้โดยหากเป็นไปได้อยากให้พรบตั๋วร่วมกำหนดค่าใช้บริการขนส่งมวลชนไม่เกิน
ทำงาน การ คิดในเรื่องของรายได้นะครับต่างๆนะครับในเรื่องของการใช้มาตรฐานการใช้
10% ของค่าจ้างขั้นต่ำเท่ากันทั่วประเทศค่ะ
ครับส่วนผู้ประกอบการปัจจุบัน นะครับ
และอยากเห็นความชัดเจน 3 ข้อนะคะคือ 1. การกำหนดค่าโดยสารร่วมและการกำหนดค่าโดยสารสูงสุดต่อวันเหมือนกับต่างประเทศ 2. การมีส่วนร่วมของกลุ่มผู้บริโภคในการทำกฎหมายฉบับนี้ และ 3. ควรระบุขั้นตอนการจัดการและการคืนเงินให้กับผู้บริโภค รวมถึงยังมองเห็นอุปสรรคของผู้ให้บริการระบบขนส่งมวลชน ที่จะต้องเข้าสู่ระบบตั๋วร่วม เช่น ค่าประกอบใบอนุญาต ซึ่งมองว่าไม่ควรมีการกำหนดใบอนุญาตในส่วนนี้ และควรให้บริการขนส่งมวลชนทั้งระบบเข้ามาอยู่ในระบบตั๋วร่วมค่ะที่สำคัญควรมีการขยายพื้นที่ไม่ใช่เฉพาะกับคนที่ใช้รถไฟฟ้าและรถเมล์ในกรุงเทพ แต่ควรรวมถึงคนที่อยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดที่ใช้ระบบขนส่งมวลชน เช่นรถเมล์และรถสองแถว ซึ่งควรมีรายละเอียดเรื่องนี้อยู่ในกฎหมายฉบับนี้ด้วยค่ะ